ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้องัวจากคอกของห้อยเดียวชุดใหม่เด้อครับพี่น้องครับ อ่าที่มีงัวมาฝากพี่ฝากน้องเป็นงัวแม่ลูกเทพๆนี่ให้อยู่สองคู่นะครับเนาะพร้อมกับงัวสาวเด้อครับพี่น้องครับอนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนานะครับเนาะ อ่ะงัวมาใหม่มื้อนี้ถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นวันพุธที่ยี่สิบสองนะครับเด้ออาจจะเปิดราคาแบบด่วนๆให้เลยนะครับเนาะ พิกัดของคอกห้อยเดียวไก่อยู่ที่บ้านสงเปลือยตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะอ่ะอยากจะได้ตัวไหนกะบุญชูสิพามาเบิ่งเอานะครับเนาะอ่ะเพื่อบ่เสียเวลาครับพี่น้องกะสิพาไปทักทายกับทางห้อยเดียวกันครับ อ่ะก่อนอื่นไปทักทายกับทางห้อยเดียวครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดี มื้อนี้ก็มีงัวใหม่มาฝากคือเก่า ของสด ราคาดี ราคาถึกๆ ของดีๆ สวยๆ ประกันตำหนิให้คือเก่าครับผม เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หกหกเจ็ด เก้าเจ็ดสองศูนย์ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน Facebook เสนีปัสสาคำภาษาไทยครับผม
ครับ
หรือว่าสิมาเบิ่งอยู่หน้าคอกก็ได้ เอามีบริการส่งฟรีภาคอีสาน ราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยครับ ประกันตำหนิสากลหนึ่งเดือนครับผม
อ่ะ เอา กะเบอร์โทรเอาเลยเนาะ
เบอร์โทรแล้วครับ
ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งตัวแรกนะครับพี่น้องครับไปดูตัวแรกกันครับอ่าพี่น้องครับมาเบิ้งเบอร์หนึ่งครับวันนี้เบอร์หนึ่งนี่เป็นแม่ลูกเทพเด้อครับเด้อลูกโตแม่จักเดือนละครับห้อยเดียวตัวนี้
ลูกเดือนกว่าครับ
เดือนกลัวลูกพอได้ครับนี่
ลูกของออกฟอร์ด
ลูกออก
โลโจ
ออกฟอร์ดเด้อครับพี่น้องเดือนกลัว อันนี้แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า
ครับ
ลูกที่ไหนครับนี่
อันนี้น่าจะลูกที่สองครับ
ลูกที่สองหางลากดินเลยนะครับพี่น้อง
หางหลากดินครับ ลูกสุดยอดเลยครับ ลูกเพิ่นนี่สุดยอด
ลูกนี่งามเลยล่ะครับพี่น้องครับงามเอาแม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าได้นะครับพี่น้อง
คน คนน้ำนมกำลังสิโลนครับ
เออนี่ อ่ะเดี๋ยวบุญชูสิอ่าพาถามราคาให้เบิ้งนะครับพี่น้องครับ นี่
สอยข้อหนังข้อนี่อลังการเลยครับ
ตัวนี้ ครับคู่นี้ห้อยเดียวเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สามหมื่นสองพันบาทครับ
นี่คู่นี้สามหมื่นสองนะครับพี่น้องครับสามหมื่นสองต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานคือเก่านะครับเนาะ
แม่นครับ ถูกต้องครับ
เบิ้งแผ่นหลังพี่น้องครับอ่าลูกเทพๆหลังเป๋ๆเลยนะครับเนาะ นี่ นี่แหละ แม่กะทองว่างอยู่ดอกพี่น้องครับ แม่ทองว่างอ่ามีตำหนิอย่างบ่ครับให้เดียว
อ่า มีปลายหูแม่เพิ่นแหว่งนิดนึงครับ
ปลายหูด้านซ้ายนะครับเนาะ
ครับ
ปลายหูด้านซ้ายนะครับพี่น้องครับ
ปลายหูแหว่งนิดนึงแต่ว่าบ่มีผลกับการให้ลูกเลี้ยงลูกครับเลี้ยงลูกเก่งลูกงามเรื่องดีครับ
แม่ ครับผม อ่านี่นะครับเดี๋ยวทูสิพาเบิ้งแม่ทางนี้ที่หนึ่งนะครับเนาะแม่ลูกเทพเด้อครับเด้อพี่น้องครับเอา นี่เบิ้งแม่ชัดๆบัดนี้พี่น้อง <coughs> เอาสามหมื่นสองต่อรองเอาส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ เออนี่เล็บบ่มีปัญหาหรอกครับ
เล็บสวยครับ
เล็บสวยๆเลยนะครับ
มีหม่องเดียวครับหม่องไหนมีปัญหาคือบอกเลยครับมีปลายหูแหว่งนิดนึงแม่เพิ่นเหยียบแต่น้อยครับ
อ่ะนี่เดี๋ยวผมช่วยสิภาพเบื้องลูกอีกที่หนึ่งนะครับ เออ ฮะมาทางนี้ลงมาเร็ว เออนี่โอเคเอาเบื้องชัดๆมุมนี่
เนื้อหนัง เนื้อหนังนี่โพดโพ่ครับ
นี่เอาเบื้องมุมนี่นะครับเด้อซ้ำมาทางนี้จะได้เห็นแสงชัดๆผู้ใดเห็นบ่ชัดเมื่อกี้นะครับเนาะกะคมใหญ่อยู่ แม่ลูกเทพเลยล่ะครับอันนี้แค่เบอร์แรกเด้อพี่น้องครับนี่เด้อเบอร์แรกเบอร์หนึ่งเอาหันหน้ามาลูก ว่าบ่มีตำหนิหยังครับนี่
ประกันตำหนิครับมีหม่องเดียวคือปลายหูแหละครับ
เออ มีปลายหูที่บอกไปแล้วครับตามนี้ก็ได้พวกขาทกขาถอนนี่อย่างนี้บ่มีเด้อครับเด้อ
แม่นครับ ตาลูกเพิ่นเก่งแห้งครับเนื้อหนังนี่โพดโพ่ครับ
อ่ะ ครับผม
สีสันนี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวสิอ่าพาไปเบิ้งอ่าเบอร์สองนะครับพี่น้องครับอันนี้ อ่ะอันนี้เบอร์หนึ่งนี่นี่เบิ้งมุมนี่เพื่อเห็นว่าชัดเมื่อกี้มันย้อนแสงในช่วงแรกนะครับ
โพดโพ่เลยครับหนังเพิ่นนี่
อ่ะ นี่โฟดโพเดี๋ยววันช่วงสิพาไปเบิ้งเบอร์สองครับพี่น้องครับอันนี้ อ่ะพี่น้องครับบัดนี้สิพาเบิ้งเบอร์ที่สองกับเป็นแม่ลูกโตแม่คือกันนะครับพี่น้อง
ลูกเทพเพื่อกันครับ
ลูกเทพคือกันอันนี้ลูกไอ้จักเดือนแล้ว
ลูกยังบ่ถึงเดือนดีเลยครับ
บ่ถึงเดือนนี่พี่น้อง
ยี่สิบเก้ามือเบิ้งนี่ครับสายตีนสินอีเม
เออตีนสีนี่แมงมัดไว้ถ่ายอยู่พี่น้องครับเออ
มาได้ถ่ายอยู่กันป่วย
นี่นะครับพี่น้อง
ความเชื่อผู้เฒ่าครับเบิ้งหนอกเพิ่นหนอกคักหนังข้อนี่บ่ต้องห่วงครับ
เออลูกพ่อใดครับ
นิวสติง
นิ้วสติงแม่นี่ก็สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสี่สิบห้าบ่ขาดครับ
ร้อยสี่สิบห้าบ่ขาด
เกินแน่นอนครับ
เอาซ้ำมันจุ่มกันอยู่คู่นี้เท่าไหร่ครับพ่อเดียว
สามหมื่นสามพันบาทครับ
อ่ะคู่นี้สามหมื่นสามเลยพี่น้องครับลูกเทพคือกัน แม่ก็ทองว่างอยู่เนาะเป็นเป็นเป็นง้อลูกใด
ครับลูก ลูก ผมว่าน่าจะลูกสองแหละครับเบิ่งจากนุ่มจากเขาเพิ่นหลายๆอย่าง
น่าจะลูกสองนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะนี่เบื้องหน้าตา อ่ะนี่นะครับเด้อเดี๋ยวผู้ใดหาพอพันธุ์เดี๋ยวยังยังเบื้องกันนะครับเนาะ
เบิ่งสันข้อครับบ่ต้องห่วงครับเบิ่งหนอกสุดยอดว่างัวผู้
นี่นะครับ
ลูกเพิ่น
นี่ลูกงามนะครับพี่น้องเขาจะเน้นเบื้องลูกนะครับพี่น้องครับ
เน้นแม่ที่จ่ายลูก
นี่ นี่
ดีๆครับ
นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบื้องไทยของอ่าแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับ นี่โอ้ยตัวผู้เดี๋ยวไปกวนเขานี่เด้อครับพี่น้องอ่ะปล่อยเลยครับบัดนี้ นี่ลูกเงาหางบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับงัวเบิดนี่งัวเดือนกลัวๆเองนะครับเนาะ อ่ะนี่ นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่ทางนั้น นะครับ
แม่ก็บ่มีปานบ่มีด่างครับ
โมมีป่านโมมีดัง นะครับ อ่ะ เออ นี่ เบิ่งตัวแม่เพิ่นตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับแม่นี่
ตัวใหญ่ครับโคกใหญ่
แม่ใหญ่ๆเลยนะครับนี่ นะครับลูกเห็นเห็นชัดแล้วมั้งลูกกันเลย
ไม่มีตำหนินะครับ
บ่มีตำหนิหยังนะครับเนาะ
ครับ
นี่อ่ะปล่อยไปได้ครับบัดนี้
โอเค
นี่นะครับ อ่ะสองเบอร์เลยพี่น้อง ตัวสามเอาเบอร์ใดครับ
หัวผูเลยครับมันกำลังยืนถ่ายอยู่
ตัวสามเอางบผูนะครับเด้อกำลังยืนถ่ายอยู่พี่น้องอ่ะ ขึ้นมาจากร่องไหมลูกขึ้นไปยืนในร่องเดี๋ยวนะ อ่าตัวผู้นะครับเนาะตัวนี้ตัวบักใหญ่ลูกของพ่อไหนครับ
ซูเปอร์เอ็กครับ
ลูกของซูเปอร์เอ็กอ่างวดจักเดือนเหรอครับนี่
หัวแปดเดือนครับ
งวดแปดเดือนลูกของซูเปอร์เอ็กซ์นะครับพี่น้อง สูงเท่าไหร่ครับห้อยดิว
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบตัวบักงามเลยพี่น้องครับย่างหนานะครับเนาะ
หนาตาสร้างครับ
ทางหนาตาสั่งตัวนี้ห้อยดิวเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
ตัวนี้สี่หมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดมักของงามๆเนาะอยากได้ไปเป็น
อนาคตพอพันธุ์ที่บ่บ่มีหม่องที่ที่ผิดหวังเลยเลยครับ
ครับ อยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์หนาใหญ่แห้งนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ถ้ามันได้อายุแล้วซื้อบ่ได้นะครับราคานี้
นี่เบื้องเงาหางนะครับเออ
เกิดจากแม่ เอฟ สาม นะครับแต่ว่าจุด F บ่ได้เพราะมันเป็นตัวผู้
โอ้เป็นตัวผู้ขันตามไซส์เดือเขาก็เป็น
แม่นครับ
เอฟ ซี ผุนละพี่น้องครับตัวนี้
แม่นครับตามให้เลยเป็น เอฟ ซี ใกล้ใกล้จะเดือนร้อยแล้วครับ
ครับผม
แต่ว่าเบิ่งจากเนื้อโตกับบ่ผิดหวังแล้วครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวงามนะครับ อ่ะนี่ นะครับ อ่ะสี่หมื่นห้าเออนี่นี่นี่ เบิ่งทายยางเอา นี่ เลือกเอานะครับเนาะ เอาไปไข่สองนะครับพี่น้องครับตำหนิบ่มีหรอกครับผม
ไม่มีตำหนินะครับอัตลักษณ์พ่อพันธุ์
ไม่มีตำหนิ เอา
หัดดมแล้ว
อันนี้หัดแล้วนะครับ เราสิพาเบิ้งไอ
แม่สาว
อีกตัวหนึ่งเป็นแม่สาวด้วยครับพี่น้อง
เบอร์สี่
แม่สาวอ่าเป็น เบอร์สุดท้ายนะครับพี่น้องครับงัวสาวตัวนี้ ลูกพ่อใดงัวจักเดือนเหรอครับ
ว่า เก้าเดือนครับลูก วี แอล โรโจ
วี แอล โรโจงัวเก้าเดือน นะครับพี่น้องครับสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
สูงร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับตัวนี้งัวสาวอ่ะ อ่าห้อยเดียวเปิดไว้ที่เท่าไหร่
หมื่นห้าครับ
ตัวนี้หมื่นห้าได้พี่น้องครับหมื่นห้าเนาะเป็นงัวแดงแล้วก็โบดนะครับเนาะตัวเต็มดีอยู่
หูดีเชื่องดีกินเก่งครับ
นี่หน้าตา หูอย่างเชือกหนึ่งนะพี่น้องครับตัวนี้หมื่นห้านะครับเนาะ นี่ห้องแผ่นหลังเบิ้งเอาไกลๆ หูจับได้ใบได้เด้อครับเด้อหูสั่นๆหนึ่ง นะครับ อ่ะยับบอกไปทางคุณก็ลุกไป
ซื้อ ขายเนื้อเพื่อนให้หมื่นสองผม <laughs> ที่ต้นศาสตร์มัน
เออนี่นะครับเอาตัวนี้หมื่นห้าเด้อครับเด้อสูงร้อยยี่สิบเจ็ดได้นะครับเบิ้งมุมนี่นะครับ ดูมุมนี้เล็บบ่มีปัญหาเป็นงัว เครื่องบดนะครับเนาะ นี่เบิ่งเงาหางเอา นะครับ สีบ่ปานบ่ด่างเบื้องข้างเดียวแล้วนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ อ่ะมันเรียกว่าพี่น้องครับมักแบบใด ข้อของห้อยดิวนะครับ นี่ขายแบบด่วนๆเลยเหรอพี่น้องครับนี่ อ่ะเบื้องมุมนี่ อีกทีหนึ่งเอามื่นหาเนาะให้ดิวนะตัวนี้เนาะ
แม่นครับหมื่นห้าพอ
อ่ะนี่พี่น้องมากะมาเอานะครับเนาะ ก็น่าจะมีให้แค่นี้เด้อครับพี่น้องครับวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
แม่นครับ สวัสดีครับ